ค่ะคุณพีพีทีวี
นะคะพี่ตูน
ไปจ้ากราบสวัสดีพี่พี่สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกคนครับ
ที่ผ่านมาเรามีบทบาทเรื่องราวของพี่พีเคเยอะเหมือนกันพี่ตูน
เป็นน่าจะเป็น first gate ด่านแรก
อ่า
ด่านแรกตั้งแต่แบบแถลงหย่าจนกระทั่งเปิดตัวก็คืออยู่ทุก moment เพราะว่าเราทำรายการด้วยกันตอนเช้าครับ
เราเป็นห่วงเขาขนาดไหนกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
นิดนึงครับจริงๆตูนไม่ค่อยห่วงมากพี่พีเคเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเออมันมันมันสิ่งที่เขาทำเขาน่าจะคิดมาดีแล้วก็เลยแบบ ส่งแค่กำลังใจแต่ว่าความเป็นห่วงให้มันเป็นหน้าที่ของครอบครัวเขาด้วย
จริงๆเรื่องอะไรที่เราแบบรู้สึกอยากจะเตือนพี่คนนี้มากที่สุด
แต่แบบ
อืม จริงๆดาด้าเขาก็เตือนไปเยอะแล้ว
เขาเรียกสติ
จริงๆตูนไม่กล้าเตือนหรอกครับตูนไม่กล้าเตือนหรอกครับเพราะว่าตัวตูนเองก็ไม่ได้แบบเป็นเด็กที่ perfect อะไรอย่างเงี้ยครับมีแค่ส่งกำลังใจดีกว่าแต่ว่าจะไปเตือนเลยอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าแต่แค่เป็นห่วงเฉยๆมากกว่า
อะไรห่วงมากที่สุดอะอะไรที่ห่วงมาก
ก็เรื่องที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็น่าจะห่วงเรื่องแบบเรื่องสภาพจิตใจ เรื่องการคบหาคนมากกว่าครับผม
อยากอยาก
อย่างเราให้กำลังใจเขาว่ายังไงคะ
เออ ก็มีแบบมีให้กำลังใจเชิงแบบว่าจิกกัดมากกว่า <laughs> ตูมน่าจะแบบเพราะว่าจริงๆตูมว่าพี่อย่างคนอย่างพี่พีเคอะครับถ้าไปพูดแบบ soft ๆพูดแบบธรรมดาเขาไม่ฟังหรอกครับต้องพูดให้เขาแบบ ตื่นหน่อยเฮ้ย brother wake up please ประมาณนี้
อันนี้เริ่มให้เขาตื่นเนี่ยเราบอกเขาไปว่าไง
ก็ก็ก็บอกไปว่าแบบจริง ๆ แล้วถ้าสภาพจิตใจยังไม่หนักแน่นก็อย่าเพิ่งจะไปหาใครมาเป็น ตัวทดแทนนะ คือตุมตุมบอกเขาไปแบบนี้ตรงๆมากกว่าแต่ว่า ตุมคิดว่าพี่พีเคเขาก็ให้เหตุผลมาว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็แต่เราก็จะสวนกลับไปว่าพี่มนุษย์ทุกคนเกิดมาคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าครับ
แล้วแล้วตอนที่เจอเขาเขาหนักแน่นยัง
เอ่อล่าสุดเจออาทิตย์ที่แล้วครับ ก็เขาเพิ่งเปิดตัว
เป็นไงบ้างคะตอบรับ
เราบอกว่าอย่าเพิ่งมีใครตอนนี้ก็ยังเป๋อยู่แต่เขาเปิดตัวไปแล้ว
คือเตือนไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือ story พร้อมเชิญเราเราก็เลยไม่รู้ คือจริงๆตูมกับพี่ด้ามีการปรึกษากันตลอดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตูมจะฝากเตือนไปผ่านพี่ดาด้าเพราะพี่พี่ดาด้ากับพี่พีเคเขาเติบโตมาด้วยกัน แต่ตูมเป็นรุ่นน้องเพิ่งอยู่ในตึกไม่ถึงสิบปีตูมจะไม่ค่อยกล้าแบบไปบอกเขาว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาด้วยแหละ แต่เพียงแค่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาเอามาแชร์กับทุกๆคนมากกว่ามันเลยทำให้เราไม่กล้าออกความคิดเห็นเยอะ แต่ส่วนตัวแล้วก็อยากให้เขามีสติในทุกขณะจิตในการใช้ชีวิตนะครับ
จริงๆแล้วว่าพี่เราไวไหมคะเพราะว่ายังไม่ถึงไม่กี่วันเองก็เปิดตัวใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ย ไวไหม
ก็ก็ทุกคนคิดว่ายังไงครับ
ไวค่ะ
ตูมคิดเหมือนกับทุกคนครับตูมคิดเหมือนกับทุกคนครับตูมก็รู้สึกว่ามันมันไวไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดมันใช่คือตูมเชื่อว่าทุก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 ๆการเลิกลา ทุกๆคนบาดเจ็บหมดใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยทุกคนต้องการที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็ move on เพราะฉะนั้นเนี่ยการ move on ของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนบางคนเนี่ยสละโสดปุ๊บเอ้ยพอได้โสดปุ๊บ move on ก็คืออยู่คนเดียวมีความสุขกับชีวิตโสดแต่บางคนพอแบบเลิกปุ๊บฉันต้องมีใครคนใหม่หรือทันทีฉันอยู่คนเดียวไม่ได้คือเราต้องยอมรับว่าสภาพจิตใจของแต่ละคนความหนักแน่นมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วตูก็ไม่สามารถไปตัดสินได้ว่าทำไมถึงรีบมีเราทำไมถึงไม่อยู่กับตัวเองบ้างเพราะว่าเขาอาจจะลองอยู่กับตัวเองแล้วอยู่ไม่ได้ก็ได้
อย่างน้องเอง
อย่างอย่างอย่างที่เรียนนะคะเขาเปิดตัวแล้วแหละเปิดชื่อได้เรามองว่ายังไงเอ่ยกับคนเนี้ย
โอ้ย
กับพี่ชายเราน่าจะแบบดูแลกันได้ไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตูมตกใจตรงที่เขาเปิดตัวกันกลางคืนวันอังคารแล้ววันพุธเขามาจัดรายการแล้วมาเลยด้วยกันเลยเราก็อ๋อเออยังไงต่อว่าอะไรอย่างนี้
เป็นเป็นการมาแนะนำไหมคะหรือว่า
เขาน่ารักไหมเขาน่ารักไหม
น่ารักนะครับก็ก็คือน่ารักปกติเธอ นี่มันไม่ใช่ละครนะเธอมันเขาไม่ใช่เดินมาแบบ ฉันเนี่ยแหละอะไรมันไม่ใช่คือเขาก็มาแบบปกติแล้วก็ยกมือไหว้กันทักทายกันปกติครับแต่ว่ายังไม่ได้คอมเมนต์ตูยังไม่ได้ ตูยังไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าเขาไม่ได้ถามความคิดเห็นเรานี่เขาก็แค่พามาแนะนำแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงน้องเขาไม่ได้ถาม
ไม่มีแซวเลย
ไม่กล้า ไม่กล้าแซวไม่กล้าแซวเพราะว่าเขาดูมาแรงกันทั้งคู่หมายถึงว่าเขาเปิดตัวมาแรงแต่ว่าจริงๆพี่ๆเขารู้จักกันมานานแล้วนะครับเขาก็บอกผมว่าเขารู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าตูมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงไปเจอกันได้ยังไงรายละเอียดอะไรเงี้ยคือทุกคนเซอร์ไพรส์ตูมก็เซอร์ไพรส์พร้อมกับทุกคนเลยครับ
จริงๆนะน้องคนหนึ่งเรามองว่าเวลาที่พี่เคมีความรักกับเขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคนที่เอ็นดูแฟนติดแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ติดแฟนหรือยังไงบ้าง
คือเราก็ไม่เคยได้กับพี่พีเคเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ากับแฟนเขาเป็นยังไงแต่ว่าจากที่สัมผัสพี่พีเคเป็นคน ใจครับใช้คำว่าใจกับกับกับแฟนดีกว่าก็คือแบบดูแลเต็มที่เปย์อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ประมาณนี้มากกว่าครับเท่าที่สังเกต
แล้วคนนี้เราเชียร์ไหมคะ
อุ้ย ตูมก็เอ่อเป็นกำลังใจให้ดีกว่าครับเป็นกำลังใจให้ดีกว่า
คือถ้าพี่มีความสุขเราก็มีความสุข
เอ่อใครมีความสุขเราก็ยินดีดีกว่าครับผม โอ้ยเหงื่อตกเลยอ่ะเธอกลัวพี่ๆเขาดูอยู่คือตูมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดพี่ๆเคดูอยู่นะครับคือตูมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชีวิตคู่ของพี่เลยเพราะว่า คนเราอ่ะเตือนให้ตายห้ามยังไงถ้ามันจะไปมันจะเอาก็ปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยตูมว่าอย่างพี่พีเคคนบางคนเขาเติบโตจากประสบการณ์แต่พี่พีเคอาจจะเติบโตจากความผิดพลาดก็ได้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปแต่ว่าถ้าเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขามีความสุขดีคนที่เขามีอยู่รอบตัวเป็นพลังบวกให้กับเขาให้เขาเดินหน้าต่อได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็อยากจะให้กำลังใจในฐานะน้องและก็เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งครับ
นอกเหนือจากหน้าไมค์ที่ได้คุยกันในในรายการแต่ในหลังไมค์หรือว่าพี่เคเขาได้พูดอะไรบ้าง
จริงๆคุยกันหลังไมค์เยอะกว่าหน้าไมค์ที่ที่พี่สื่อเห็นนะมันคือแบบ เศษหนึ่งส่วนน้อยนิดของสิ่งที่เราคุยกันหลังบ้านนะครับเพราะว่าหลังบ้านเราต้องคุยกันเยอะอยู่แล้วอะครับ
แสดงว่าหลังบ้านนี่เข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเห็นดาด้าในสื่อแบบไหนในหลังบ้านคือบวกไปอีกเท่าหนึ่ง จริงๆพี่คือเวลาพี่ด้าเขาดุพี่พีเคหรือเขาสอนอ่ะตูมเป็นคนปากจัดอยู่แล้วนะตูมฟังพี่ด้าตูมยังต้องแบบแม่ใจเย็นๆเจแววลงแล้วคือแบบเพราะว่าพี่ด้าเขาสามารถ recap ชีวิตพี่พีเคได้ตั้งแต่แบบเขาบอกเขากูเห็นมาแล้วกับแฟนทุกคนอ่ะเขาสามารถพูดได้อย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างเออ
พี่เคเวลาโดนดุมีปฏิกิริยาเขาดื้อหรือเขาแบบเขาชนหรือเขาเถียงว่ายังไง
โหขอพูดตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่าได้เลย
พี่พีเคดื้อมากครับ มากครับไม่ค่อยฟังครับ
เขาก็จะมีเหตุเขามีเหตุผลของเขา เสมอเสมอ
คนดื้อมักจะมีเหตุผลของตัวเอง
อ่า
ที่ไม่ใช่เป็นเหตุผลที่สอดคล้องกับเหตุผลของเรา อยู่แล้วแล้วคือพอมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไปสอนเขามากไปเตือนเขามากพอเขาดื้อเราก็ไม่กล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มากกว่า
แล้วสาเหตุมา
เขาจะเงียบๆหรือว่าเขาจะแบบ โต้กลับเลยคะ
เอ่อถ้าเกิดเป็นพี่ด้าสอนคนเดียวหรือว่าติคนเดียวเขาจะเถียงแต่ถ้าเกิดมีตูมด้วยเขาจะต้องเงียบแล้วเพราะมันคือการลุมแล้วมันคือการรุมกันแล้วคือไม่ต้องห่วงนะครับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เชิงบวกเชิงลบในโซเชียลอะเรานำมาแจ้งเรียนพี่พีเคหมดเพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้อ่านเราก็จะอ่านว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้ประชาชนมองแบบนี้อยู่นะทำไมพี่ไม่ลองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ล่ะประมาณนี้มากกว่า
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เชิงบวกแหละ
ใช่ครับส่วนใหญ่เชิงบวกบวกแบบเข้ามาดิบวกเชิงบวกแบบเข้ามาเลย
คอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบที่เราแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันมีเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของคาบเกี่ยวในเรื่องของการคบคนมากกว่าที่ตูมรู้สึก concern เพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจแบบความคิดความอ่านของพี่เคทั้งหมดเนื่องจากเขาก็มาจากเมืองนอกเมืองนาด้วยแต่เราเองก็มาจากเมืองนอกเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็มองว่าโอเคคนเมืองนอกมันอาจจะห่างๆหรือเปล่าแต่ว่าบ้านเรามันยังมีคำว่ามารยาททางสังคมมันยังมีคำว่าศิลปแบบวัฒนไม่ใช่วัฒนธรรมเรียกว่าศีลธรรมยังมีตรงนี้อยู่มันก็เลยอาจจะทำให้เขาแบบไม่ค่อย fit in กับกระแสในตอนนี้เท่าไหร่อะครับ
อย่างคำเตือนนะครับแนะนำที่เราแนะนำไปมีรู้สึกว่ามีสิ่งไหนที่พี่พีเคเขานำไปใช้จริงๆแล้วรู้สึกว่าเออเห็นประโยชน์จริงๆเนี่ย
คือ อ่าคือพี่พีเคอะครับเคยถามตูมกลางรายการสดเลยว่าเฮ้ยมาตูมถามจริงเหอะตอนที่ยูโดนทัวร์ลงยูผ่านมาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับตูมก็จะให้คำตอบที่จริงใจที่สุดเลยก็คือแบบพี่ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดถ้าเกิดสังคมมันติเตือนเราอะแสดงว่าเราผิดแล้วนะถ้าเราทำอะไรผิดเราต้องอันดับแรกคืออย่าเพิ่งไปมองใครว่ามองฉันถูกมั้งได้ไหมหันมามองที่ตัวเราเองก่อนว่าเราสามารถปรับปรุงและปรับเปลี่ยนให้ตัวเราอ่ะดีขึ้นมาได้อีกนิดนึงอย่างไรบ้างตัวก็จะบอกพี่เคว่าคอมเมนต์ติชมมันเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะต่อให้เขาด่าเรานั่นแสดงว่าเขาต้องการเห็นเราพัฒนาเป็นคนดีสู่สังคมนะคือพยายามให้มองเป็นในมุมบวกไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่แต่ที่ว่าเขาจะมองแบบไหนครับแต่ส่วนตัวตูมองว่าทุกๆคอมเมนต์ติมันสามารถพัฒนาให้ตัวเราเติบโตไปในทางที่ดีได้ถ้าเราเปิดใจและไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว
เรามีการแนะนำถึงการใช้โซเชียลของเขาไหมคะว่ามันต้องมีสติขนาดไหนกับการโพสต์ในแต่ละอย่าง
ถึง
หรือ
แบบว่าเอ๊ะ
ขั้นที่บอกว่าอยากตัดเน็ตอ่ะ
ว่าแบบเออวางวางโทรศัพท์บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำนี้ได้เลยตูมแบบตูมกล้าพูดเลยพี่ตูมแบบปากเปียกปากแฉะมาก กับไอ้แบบอย่าเพิ่งโพสอย่าเพิ่งรีบ ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าบินไปไหนไม่ต้องไม่ต้องอัปเดตก็ได้ เพราะว่าคนจับตามองคุณอยู่ทุกๆขณะจิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพี่พีเคเขาก็จะอยากใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ในแบบที่เขาเป็นชีวิตเขาเขาดีไซน์เอง เพราะฉะนั้นแล้ว สุดท้ายมันก็ต้องแล้วแต่บาปแล้วแต่บุญเลยครับ
คิดว่าเขาเป็นคนชอบเคลียร์ไหมอ่ะอยากให้คนแบบเข้าใจเขานะในสิ่งที่แบบบางทีเขาอาจจะเข้าใจผิดอยู่
ไม่ครับไม่ใช่ในผู้ชายคนนี้จากที่ตูมสัมผัสได้พี่พีเคน่าจะเป็นบุคคลที่ไม่ได้แคร์คนที่ไม่รู้จักเขาเท่าไหร่เขาจะเอาเฉพาะคนที่เขารู้จักเท่านั้นประมาณนี้มากกว่าครับ
อืมโอเค
โอเคนะคะ
โอเค
ค่ะ
มึงต้องชวนเขาไป
ซับเหงื่อหน่อยเลย
ต้องชวนเขาไปกินหมูกระทะเขาให้กินหมูกระทะ
เขาไม่เคยกินหมูกระทะเออตื่นเต้นเหมือนกันทำไมไม่ได้กินอ่ะอร่อยจะตายหมูกระทะยังงงอยู่เลย
ตอนนั้นสอง
พี่ตูนต้องนี้นะคะพี่ตูน